สวัสดีครับ FC ทุกคน วันนี้ลุงสาธุจะย้ายกุฏินะครับ ปกติลุงสาธุมา ลุงสาธุจะมาพักที่กุฏิหลังนี้นะครับ ทีนี้ กุฏิหลังนี้มันอยู่บนลานหินนะครับ แล้วก็หลังคามันโล่ง แล้วก็โดยเฉพาะมุงด้วยสังกะสีนะฮะ ช่วงกลางวันนี้เราจะอยู่ไม่ได้ มันจะอากาศจะสุดยอดมากนะครับ ทีนี้ลุงสาธุจะย้ายไปอยู่ข้างล่างนะครับ ซึ่งกุฏิหลังข้างล่างเนี่ยไม่มีใครอยู่แล้วก็เขาก็จะมุงด้วยสังกะสีเหมือนกัน แต่ว่าเขาจะมีฉนวนกันความร้อนนะครับ เดี๋ยวลุงสาธุจะพาไปรีวิวกุฏิหลังใหม่ของลุงสาธุนะครับ ลาก่อนนะกุฏิหลังเดิมปกติลุงสาธุมาที่วัดถ้ำผาจันทร์ทีไรก็จะมาพักที่กุฏิหลังนี้นะครับ เพราะว่าตรงลานตรงนี้เขาจะมีที่จอดรถนะครับ เข้ามาแล้วก็จอดรถได้นะครับ ตรงนี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ลุงสาธุไม่มีรถแล้วนะครับ ก็เลยจะต้องย้ายไปอยู่กุฏิหลังข้างล่างนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ก่อนที่จะย้ายเข้ากุฏิหลังใหม่ก็วันนี้มีแดดนะครับ ก็เอาอุปกรณ์ผึ่งแดดกันสักหน่อยนึงนะครับ มาดูกุฏิหลังใหม่นะครับ หลังนี้สุดยอดนะครับ อากาศเย็นดีมากทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับ เพราะว่าเขามีฉนวนกันความร้อนอย่างดีครับ แล้วก็ประตูสองข้างเนี่ยจะทะลุกันได้นะครับ ตรงกันพอดีนะครับ เนี่ยก็จะมุงด้วยสังกะสีเหมือนกันนะครับอ้าวไหนบอกว่ามีฉนวนกันความร้อนไง ฉนวนกันความร้อนอยู่ข้างบนครับเนี่ยเดี๋ยวลุงสาธุจะให้ดูนะ ว่าฉนวนกันความร้อนเป็นยังไง นี่ไงครับฉนวนกันความร้อนธรรมชาติครับ นอกจากกุฏิหลังนี้จะอยู่ใต้ต้นไทรแล้วนี่นะฮะก็จะมีใบไทรนะฮะร่วงขึ้นมาเต็มหลังคาเลยนะครับ เป็นฉนวนกันความร้อนธรรมชาติอย่างดีเลยนะครับทำให้อากาศไม่ร้อนนะครับ อากาศเย็นสบายทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับ ตรงนี้อยู่ริมเขาด้วย ก็จะมีลมโกรกเข้ามานะครับ ทุกทิศทุกทาง โอ้ตากแดดไม่กี่นาที มืดมาแล้วครับ ต้องรีบเก็บนะครับ ต้องรีบเก็บมากองไว้นี่ โอ้โหเนี่ย ลมฟ้าอากาศบนเขานี่นะคาดหมายอะไรไม่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวฝนเดี๋ยวแดด เดี๋ยวลม โอ้โหเนี่ยมันมืดมาแล้วครับ ต้องเตรียมตัวเก็บข้าวของให้พ้นภัยก่อนครับ เนื่องจากว่าเต็นท์สนามของลุงสาธุเนี่ย มันยาวเกินกุฏินะครับ กุฏินี้ก็ประมาณ2 เมตรนิดๆนะครับ แต่ของลุงสาธุเนี่ย คิดว่าจะไว้ข้างในถ้าไว้ข้างในมันก็จะเป็นแบบนี้ขวางๆแบบนี้ แต่ถ้าเอาไว้ข้างนอก ตรงนี้ วางตรงนี้มันก็ดีนะครับแต่คิดว่ากลัวฝนสาด โอเคแล้วแต่เหตุการณ์นะครับ ตอนนี้จัดข้าวของแป๊บก่อน